โอเคผมวันนี้เราก็จะมา1-1กับ X Team นะ ครับผมเขามา
Like a bullet in my chest, you're
ท้าผม 1-1นะ แล้วผมก็จะเสิร์ฟให้ เขาบ้างนะยังไม่รู้ฝีมือซึ่งกันและกัน
written bound and etched forever in my mind.
เลย จะเป็นยังไงไปชมกันในเกมเลยละกัน
We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not
สู้ๆพี่ สู้ๆตายไวๆเด้อ
knowing up from down. But when the walls
สู้ๆพี่
น่าจะหวั่นนะคำพูดมึงนะ
จะฝึกไปซื้อยังไงอะ
หัวแตกหนึ่ง เขาตึงว่ะเขาตึงให้พี่ป่ะ
พี่ปืนไฟเข้ามาแล้วพี่รู้ป่ะน่ะ
เงียบๆดีเงียบๆดี กำลังใช้สมาธิ
เข้ามา ปืนไฟเข้ามา
พี่กำลังใช้สมาธิอยู่
โอ้โคตรดีใจเลยอ่ะเขาบอกว่าจะเข้ามาซีซั่น17ไม่ได้เข้ามาตอนซีซั่น17เอ้ย ซีซั่น18ปืนไฟนี่ไม่เจ็บเราจริงเลย
เย้โดนหัวพี่ว่าถาม
ตัว
ไอ้เหี้ยโคตรคม กำลังเปิดไอ้วอลมายิงพี่เร็วเอาเรื่องว่ะ เขาคมว่ะเขาคมดีเซิร์ตว่ะ
โอ้ ตอนนั้นจะปืนไฟกัน
เฮ้ย คมเก
แตกิ
น ไอ้ไทม์เขายิงพี่ทีละเม็ดเลยคมเกิน โอ้โห
เขาไม่คมหรอก
Like a bullet in my chest, you're written bound and etched forever in my mind.
ตึงว่ะ
We are fading in our heads, lost somewhere in
ก็มาดิครับ
Young Christian.
มาแล้วครับระยะจุบนะพี่ก็มานะครับ
ให้เอาแขนเท่ๆเกินไปบอก
เฮ้ยโดนหัวพี่อีกแล้ว หัวพี่แตกอีกแล้ว เมื่อกี้แหวนคานิ้วนะ
คลิปไง ตั้งแต่ GM อัปเดตใหม่มาผมว่านั่งตั้งกระบอกมันยากขึ้นแล้วเลย ดูดิ
โอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ ดึงหัวไม่ขึ้นโอ้ ไม่เอาตัวเขาตายเฉยโอ้เป้าเป็นล็อกเท้าทำไมเนี่ย
พี่ เต้นลงเฟซไงเขาบอก เต้นลงเฟซแล้วก็หน้าขาวด้วยเขาบอกแบบนี้มา แล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงด้วยพี่ ผู้หญิงนะ ครับ เขาอายุ16พี่
เฮ้ยจูบหน้า พี่ยิงไม่ทัน
พี่เขาอายุ16นะ
ชีส
แล้วเขาบอกว่า
เฮ้ยเผื่อแป๊บเดียวโดนหัวแตกเลย โอ้โหเมื่อกี้แหวนคานิ้วครับ เฮ้ยพี่อย่าแพ้เขาแล้วว่ะ พี่เราจริงๆแล้วเองเงียบๆไป
อ๋อ โอเคครับ อ๋อเปิดไมค์อ่ะเขาเปิดไมค์เดี๋ยวจะ
ผู้หญิงปะ
ผู้หญิง
อายุ16ปะ
ใช่พี่ แต่ผมไม่เล่นนะพี่เทปไปเลย สวัสดีครับโอ้ โห สวัสดีครับพี่ชาย เขาไม่เบามากเลยพี่
อะไรนะ
เขาไม่เบามากเลย เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเขาปะ
พี่อย่าตัวเขาตายเนี่ย เฮ้ยขอปั๊มยาก่อน
พี่ได้ยินเสียงเขาไหมน่ะ
ได้
เสียงเขาเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขาเป็นเสียงแหบอ่ะเขาเสียงแหบ ชื่อแพรพี่ได้ยินไหม
ได้ เดี๋ยวพี่ขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง เฮ้ยขอโทษนะ เกือบโดนหัวเมื่อกี้เกือบถอยปืนไม่ทัน
First blood.
ชนะเฉยว่ะทาม สำหรับคลิปนี้ก็ชนะนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่พาสหน้าบ๊ายบาย